สัพพังปะระวสังทุกขัง อยู่ในอำนาจของผู้อื่นเป็นทุกข์ทั้งสิ้นนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ เที่ยวทั่วไทยกับมหาวิทยาลัยคนเดิมนะครับ วันนี้จะพามาไหว้พระวัดกู้ วัดกู้หรือวัดพระนางเรือล่ม เป็นที่รู้จักจากเหตุการณ์เรือประเทียบล่มในแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณใกล้กับวัด อันนำมาสู่การสวรรคตของสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์ พระบรมราชเทวี พระอัครมเหสีในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ขณะตามเสด็จแปรพระราชฐานไปยังพระราชวังบางประอิน เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยยี่สิบสาม ด้านนี้จะเป็นทางเข้าวัดกู้นะครับ นี่นะฮะเดี๋ยวพาเพื่อนๆมาไหว้พระพุทธไสยาสน์ที่มีอายุหลายร้อยปี พระพุทธไสยาสน์วัดกู้ มีความยาวถึง สามสิบเจ็ด เมตร กว้าง สี่ เมตร สวยงามมากนะครับเพื่อนๆ นี่นะฮะส่วนด้านนี้จะเป็นเรือประเทียบล่มในแม่น้ำเจ้าพระยาซากเรือยังเก็บไว้อยู่ด้านหลังของพระพุทธไสยาสน์นะครับ นี่นะ เดี๋ยวถ่ายให้เพื่อนๆดูด้านข้างนิดนึง นี่นะด้านข้างจะมีชุดเรือล่มเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยยี่สิบสาม นะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาไหว้พระประธานภายในพระอุโบสถ หลังเล็กนี่นะฮะ หลังใหญ่คือพระวิหาร นี่นะฮะ พระประธานภายในพระอุโบสถคือหลวงพ่อสมปรารถนา นี่นะ สวยงามมากนะครับเพื่อนๆ เก่าแก่มาก ส่วนด้านนี้จะเป็นพระวิหารหลังใหม่ เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาไหว้พระประธานภายในพระวิหารหลังใหม่ คือหลวงพ่อสำเร็จ นะครับ